เนาะเข้ามาในชีวิตพวกชาวบ้านเออ
เออไปทูเฮยวัตรีรุ่นมีเด้อแม่ไว้นี่แม่ลูกมาแล้ว
อืม
ลูกมาแล้วลูกมาแล้ว
ไอไปน้องมอกไปนางกดการบวงสรวง
แต่คุณบุญสง เดี๋ยวให้ผ่านพ้นตรงนี้ก่อนเนาะใหญ่เนาะ
ยาม
เนี่ยมันเอานักข้าวแล้วน้องมอก
ผ่านพ้นไอ้
จิตนี้ก็เนาะวิโกนให้ก่อนอาสาธุสาธุ
นักข้าวน้องมอก
เออเนี่ยตาใหญ่เว้ยแน่แน่
อืม
ก่อนเจ้าตัวแล้ว
แน่
การเซ็น
เอ้ย
แน่
การไม่
แน่
เกี่ยวกับ
แน่
ยาโนนานาเนาะแม่ตะเคียน
เรียนใน
แม่แม่ตะเคียน
เนาะ แม่
แน่
ทองแม่
ตะเคียน
เป็นหลอก
สบายทองมาแม่สบายทอง
เออ
แม่สบายท้อง บ้านแม่สบาย
แม่สบายทองนะครับชื่อว่าแม่สบาย
อืม
ขัน
ทอง
ตัวจิต
วัดตีเป็น
เจ็ดแดง
ตัวตีสถานที่แน่ก็มอง
หลอก ไม่ได้
บุญรับรู้รับทราบเนาะก็เจ้าหุ่นบางจีนาช่วงแน่ช่วงโควิด
บาเชิญมองเจียเด้อเนี่ยบา จีใจเอ่อสาเจียตัวเจียรวมดาววัดตีบานกันเจ้า
เออ อืมไปเชิญ
รวมดาว
แน่
มา
ตู้โมวีเอ้ยแน่คุณเอวแน่มีไปใจเตรียมเตรียมดัง
ผลไม้ตัวลอยบาน พอดีไปไป กันเจ้าผู้เจ้าเชิญมองผู้เชิญเต็มมอง
จ่าเจียงอยตู้เนาโมวี
เชิญมองจะโกวัดแล้วก็
อันมาอันเติมสันไม่
กันเจ้าก็จบกระตาเด้อเนี่ย
จบกำจบเจ้า
แน่
อืมเป็นแน่ตะไกลเกิดก็เออ
จบแสนจบสายอุตู้แน่บน
แต่กลางก็จกกันลาบุญนี้ไว้นานไกล
เจิญบางซักเจิญบาง
เชิญ
เน้น
อันแง่
ไป
ศรัทธาเปิ้นตามบุญต่างเลอดุงเลอ
เงอมันเรนอันเรน
ก็โชว์ก็ลามฮาวอน
เลิกกันมองบาน
โชคกันลับ
ตุนวอลเลกัน
เชิญ
เนี่ย
มอง
มอง
บนว่าบน
ทัวอันที่ออก
ที่รับรู้รับ
ว่าเลย
กระเป๋า
ทราบบ้าน
สาธุเออเนี่ย
แต่เจใจตรงกันเจ้านาเกิดความสุขความเจริญบ้าน
อันตัวแทนมาอันเติง
เกิดมาโจก็ตอนยังปียุ
กันกันมี
อยู่ปุยใหม่
เออ
ลมพายุ
อันกระแดง
ไอ้เกิดธรรมดาคนแบบธรรมดาจะเนาะซาลิเกิด
โจ การทางการเกิดเป็นภัยต่างๆ
อืมความรุนแรงโจ
เกิดมาบนรับรู้รับทราบบ้าน บ้านมันกี่ตู้ยูให้กี่ตู้
จ้า
เยี่ยมให้เกิดมาเกียนเบียด
สวัสดีนะครับแฟนช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง SR Media นะครับวันนี้ก็ เราอยู่กันที่วัดเต่าทองนะครับวัดเต่าทอง ก็หลังจากที่ชาวบ้านมาทำพิธีเสร็จนะครับ นะครับเมื่อ ที่ผ่านไปนะครับก็ มีการ มาขอโชคขอลาภขอตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อของชาวบ้านวันนี้ก็มีงานนะครับมีงานอยู่ภายในหมู่บ้านวันนี้ทางแอดมินเองก็นำตัวเลขนะครับนำตัวเลข มงคลมาฝากแฟนช่องนะครับ สำหรับนะครับตัวเลขตัวเลขที่ได้นะครับตัวเลขที่ได้ที่ชาวบ้านตอนนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่ ซึ่ง ผมเองได้ถามหลายท่านนะครับแล้วก็ถามกับอาจารย์นะครับว่าได้และก็หาซื้อไม่ได้นะครับหาซื้อไม่ได้ แล้วก็ไปหาซื้อตัวนี้ซึ่งหาซื้อยากมากนะครับตัวนี้นะครับ ที่ได้จากเจ้าแม่ตะเคียนณจุดแห่งนี้ นะครับตัวเลขที่ได้นะครับก็สามเจ็ดแปดนะครับสามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปด นะครับนี่ก็ หลังจากที่จุดไปแล้ว ช่วงนี้วันนี้ก็มีงานในหมู่บ้านนะครับ ที่ก็มีการขุดขึ้นมางวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดแรกนะครับ สามเจ็ดแปดนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมเลขตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นภายในบริเวณวัด เดี๋ยวเราไปส่องกันดูนะครับว่าตัวเลขจะได้ตัวไหน แป้ง เอาแป้งเราจะได้ขังสาธุ ช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูได้ตัวไหน ว่าจะได้ตรงกันไหม อุ้ยเจ็ด เจ็ดสาม มีท่านผู้ชมท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ช่วยกันดูนะครับช่วยกันดู เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
ตัวนี้ เหมือนห้าเจ็ดเลยนะนี่ ห้าเจ็ดเจ็ดสามนี่ เจ็ดห้าสาม เจ็ดเจ็ดห้าสามนะครับนี่ สามห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดเลยนี่ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ แต่ตัวเลขตัวตัวตัวเลขที่ ที่ชาวบ้านได้นะครับหาซื้อไม่ได้บอกว่าหาซื้อไม่ได้เลยนะครับหาซื้อที่กรุงเทพก็ไม่ได้อันนี้จริงไม่จริงนะครับสามเจ็ดแปด ชัดชัดชัด เจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดสามนี่ เจ็ดห้าเจ็ดสามนะครับชัดเลย
สามแปดห้า แปดห้า ห้าแปดห้าสามสามแปดห้า ที่กรุงเทพที่ว่าอะไรนะสามเจ็ดห้าใช่ไหม
สามเจ็ดห้า
อันนี้เห็นสามแปดห้าชัดเลย
สามเจ็ดห้าเขาเห็นอยู่นี่ด้วยแล้วก็เห็นที่กรุงเทพก็หาซื้อไม่ได้แล้ว
อืม
สามเจ็ดห้านะครับ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปดสามเจ็ดห้า อันนี้เห็นสามเจ็ดห้า ชัดเลยนี่ นี่ สามเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสามเจ็ดแปด สามเจ็ดห้าสามเจ็ดแปด
ตัวนั้นสามเจ็ดห้าตัวนี้สามแปดห้า
นี่ ชัดเลยอ่ะ นี่นะครับนี่ห้านี่
ดูสองจุดตัวเลขก็คล้ายกันอีก
สามเจ็ดห้าสามเจ็ดแปด เจ็ดห้าแปดห้าตัว
อืม อืม
นะครับ เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดห้านะครับจำไว้ขึ้นใจเลยนะครับสามเจ็ดห้า สามเจ็ดแปด แปดห้า แปดห้าเจ็ดห้านะครับก็ ครับท่านผู้ชมนะครับก็ ที่เข้ามารับชมนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองดูช่วยกันดูนะครับช่วยกันดู เจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ที่วัดเต่าทอง เลขห้าชัด สามห้าแปดยังว่าเหรอตรงนี้ สามแปดห้าสามห้าแปดสุด จริงๆด้วย ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับคือจะเป็นสาม แต่ว่าเห็นเป็นสาม สามห้าแปด สามห้าแปดสามเจ็ดแปดเนี่ย สองตัวนี้แหละครับ สามห้าแปดสามเจ็ดแปด ลองดูนะครับเห็นเป็นตัวไหน ท่านผู้ชมทางบ้าน สามห้าแปดสามเจ็ดแปดนะครับ